สวัสดีครับ ในมือผมคือ Galaxy A สามสี่ ห้า จี เปิดตัวพร้อมกับ Galaxy A ห้าสี่ นั่นเอง ตัวนี้มากับหน้าจอ หกจุดหก นิ้วเป็น AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz นะครับ บอกเลยว่าการแสดงผลเนี่ยดีมากสว่างมากนะครับ กล้องหน้าใส่มาที่ สิบหก ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอ โฟร์ เค ได้ด้วย หายากนะครับ กล้องหน้า โฟร์ เค นะครับ เรื่องของดีไซน์ต่างๆ ก็ถือว่าสวยงามดีนะครับ ขอบเหลี่ยมคล้ายกับ Galaxy S ยี่สิบสาม Series นะครับ กล้องใส่มา สาม ตัวก็คือ สี่สิบแปด ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน และ Macro นั่นเองนะครับ ตั้งการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับ ซัมซุง รุ่นอื่นๆนะครับ มากับ Android สิบสาม ครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ การใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าครบครันลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ ด้านสเปคต่างๆ ก็มากับ Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ 5G นะครับ ซึ่งคะแนน AnTuTu ออกมาได้เกือบ ห้าแสน เลยทีเดียว ก็สามารถใช้งานได้ทั่วไปนะครับ เล่นเกมใช้งานทั่วไปได้ดีทีเดียว เรื่องราคาอย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มนะครับสำหรับใครที่หามือถือสเปคแรง ราคาประหยัด และแน่นอนว่าฟีเจอร์ครบครับ